โจรมือฉันต้องสัมผัสกลัวกลัวกลัวฉันกลัวฉันกลัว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 ฉันกลัวฉันกลัว รีบเข้าที่กูมันมีแฟนและกูหัวแม่มือ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7ไปไหนนะ5 6 7 5 6 7อีกครั้งไปแล้วก็เข้าสู่ กองหนึ่งชนะอีกแล้วกองหนึ่งชนะอีกแล้วไปไหนมากองสอง โอ้ มันไม่มีคนครับ ขออนุญาตใครล่ะ อ๋อมีการฝากเพื่อนโอ้ยบ่รู้นำเด้ออันเขาต้องไปบอกผอ.ฝึกเด้อ โอ้ เอาไปที่ปีก่อน
เอาขยับให้เต็มครับขยับขึ้นมา ขอบคุณฝ่ายนันทนาการครับพ่อเพลงแม่เพลง สร้างบรรยากาศในภาคบ่ายพวกเรา เหลือสามเนาะ สีน้ำเงิน ใครเป็นวิทยากรประจำหมู่เนาะสีน้ำเงินเนี่ย อันตรายเด้อไปนำลูกเสือมาเด้อ อยู่นู่นดูพรสวรรค์บ่ อยู่นู่นสวรรค์มันต้องหูเด้อไปนำมา ก่อนปิด พี่น้องครับในภาคบ่ายเรามีกิจกรรมต้อง ปฏิบัตินะครับ ตามเนื้อหาของวิชา นะครับท่านที่จะมาให้ความรู้ และนำเสนอพวกท่าน ท่านมีตำแหน่งเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุดรธานี วุฒิทางลูกเสือวุฒิแบบ4ท่าน วันนี้ท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณิตเทียปทุมครับ
ครับพี่น้องครับในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นวิชาพิธีการลูกเสือชาวบ้านนะครับ ซึ่งพิธีการลูกเสือชาวบ้านนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่น พิธีเปิดทางราชการ ก็เหมือนเมื่อเช้าเห็นไหมครับ ก็จะมีท่านนายอำเภอมาเปิด ขั้นตอนลำดับขั้นตอนก็จะเป็นประมาณนั้น เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ ครับคันว่าจังสั้นนะครับมันย่ามถ่ายรูปไปก็สิอ้าปากนะครับ ใส่บ่ได้นะครับ และก็ที่สองก็คือพิธี เปิดนะครับ ทางลูกเสือ ชาวบ้าน ก็คือเหมือนเปิดรอบเสาธงขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เวลาที่เรากำหนดพิธีการลูกเสือชาวบ้านนั้นจะกำหนดจากไหนครับนะครับ มีขั้นตอนมีพิธีการมีอะไรต่างๆ ก็อย่างเช่นว่าเขามีคู่มือมาให้ ว่าระเบียบแบบแผนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีกำหนดการมาให้ว่าขั้นตอนที่1ทำไงขั้นตอนที่2ทำไงขั้นตอนที่3เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือบางครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ว่าแต่ละบ้านนั้นทำยังไงบ้าง บ้านเพิ่นก็คือบ้านเฮาได้บุญบั้งไฟคือกันอยู่แต่ว่าบ้านเฮาก็อีกแบบนึงบ้านเพิ่นก็อีกแบบนึงนะครับ เหมือนกับบุญบ้านแต่ละบุญบ้านก็จะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณี ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมเอามาผสมผสานกันนะครับ แต่ว่าพิธีการของลูกเสือชาวบ้านก็จะมีระเบียบแบบแผนมีข้อกำหนดมาให้ จากนู่นละครับ จากตัวรัฐธรรมนูญจากระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงแนวปฏิบัตินะครับ ทีนี้พี่น้องครับ ถ้าสมมุติว่านะครับในการฝึกครั้งนี้เป็นการทบทวนนะครับ เราก็กำหนดขึ้นมา4ฐานด้วยกัน ฐานที่1ก็คือระเบียบแถวเบื้องต้นนะครับ ระเบียบแถวก็คืออาจจะเป็นนะครับการตั้งแถวขวาหันซ้ายหันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าวันทยหัตถ์นะครับ ฐานที่2นะครับที่กำหนดให้ก็จะเป็น1ก็คือนะครับ เกี่ยวกับการเปิดปิดรอบเสาธง นะครับ สวดมนต์ทำยังไง นะครับ สงบนิ่งทำยังไง ชักธงทำยังไงนะครับ ตัวที่3นะครับก็เหมือนเมื่อเช้านะครับ ที่ท่านผู้อำนวยการฝึกท่านพานำนะครับ ก็คือคำปฏิญาณ แล้วก็กฎ10ข้อของลูกเสือ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการร้องเพลง ร้องเพลงก็จะมีเพลง สดุดีจอมราชานะครับ แล้วก็จะมีเพลงนะครับสร้อยเพลงก็คือเพลงถวายราชสดุดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่4ฐานด้วยกัน เราก็จะออกไปปฏิบัติข้างนอก แต่ทีนี้ถ้าเราไปแบบนี้อพยพไปบ่หูว่าไผอยู่ฐานใดก็มั่วแม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธีการหนึ่งก็คือการเข้าฐานนะครับ ว่าต้องทำยังไงสองก็คือเรียนเสร็จแล้วก็จะมีการลาฐาน นะครับ ก็จะมีอยู่2ลักษณะหลักๆนะครับอ้าวทีนี้หมู่สาธิตนะครับ ท่าน เวลาท่านไปเสร็จปุ๊บผมก็จะติดไว้ให้ นะครับ มีฐานที่1ฐานที่2ฐานที่3ฐานที่4นะครับ แต่ละฐานนะครับท่านผู้กำกับ นะครับ ท่านวิทยากรที่ประจำฐาน ท่านก็จะหันหน้าเข้าหาวงกลม ลักษณะจะเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาที่เราสั่งขวาหันก็คือ ผู้ที่อยู่ด้านหน้าก็ถือว่าเป็น นายหมู่นะครับ ของหมู่สีนั้นนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวามือสุดของแถวนะครับ ลูกหมู่ก็ถัดไปเรื่อยๆ คนที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นอะไรครับ เป็นผู้ถือที่ถือธงนะครับธงประจำหมู่ของตัวเองธงประจำหมู่นะครับ ถ้าเป็นกองลูกเสือมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นแนวปฏิบัติ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็จะมีธงประจำกอง นะครับถ้าธงของลูกเสือชาวบ้านก็จะมีกีอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาวุธก็เหมือนลูกเราเห็นไหมครับ มีไม้พอง มีไม้งาม แต่ของธงลูกเสือชาวบ้านไม่เข้าลักษณะไหนเลย เพราะฉะนั้นนะครับ แนวปฏิบัติก็จะมีนะครับอ้าวทีนี้ เราก็จะสาธิตนะครับ สาธิตทีนี้ เวลาสาธิต เดี๋ยวให้เพิ่นรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ เพิ่นบอกแล้วว่าอบรมเพิ่นว่านะครับ แสดงว่ามีธุระด่วนนะครับ สายที่จะรับในกรณีที่เร่งด่วนที่สุดหนึ่งเมียโทรมานะครับ ต้องรับบ่รับบ่ได้นะครับ สิเฮ็ดหยังอยู่ก็ต้องรับนะครับ แล้วค่อยบอกอบรมอยู่อบรมอยู่นะเพิ่นสิเข้าใจ แต่คันบ่รับมาแรงสิท่านอธิบายนะครับ มันต้องบันทึก ข้อความยาวนะครับทีนี้หมู่สีแดงครับหมู่สีแดงลุกครับ อ้าวพี่เบิ้ม พอนี่ละมา สมมุติว่าท่านวิทยากรประจำวันนะครับ ท่านรองประเสริฐศิลป์นะครับ ท่านเป็นผู้กำกับนะครับ ประจำฐานนะครับหมู่แรกมาครับหมู่แรกก่อนเอาหมู่สีแดงมาครับยืนอยู่ตรงหน้าของท่านห่างประมาณ3 ก้าวลูกหมูเลี้ยงไปครับ ลูกหมูเลี้ยงไปครับ ไปเลยครับมาเลยครับ ทีนี้แต่ละฐานนั้นเราจะไปทีละ2หมู่ นะครับฐานละ2หมู่หมู่สีเหลืองมาครับหมู่สีเหลืองห่างประมาณ1 ก้าวนะครับห่างประมาณ1 ก้าว ห่างประมาณ1 ก้าวเอาต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ นายหมู่มึงนะครับบาท นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ นะฮะคนที่ถือธง นะครับ ลักษณะมันจะมีอยู่2แบบถ้าเป็นอาวุธนะครับถ้าเป็นอาวุธก็จะเหมือนลูกๆเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เป็นนะครับธงประจำกองก็จะเหมือนอยู่ด้านบนมีกลีอยู่ข้างบนนะครับก็จะมีท่าเคารพนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ธงของลูกเสือ ชาวบ้านที่เราถืออยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ ก็จำลองนะครับก็จำลองนะครับมาดูนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับพอมาถึงเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ คนที่ถือธงก็ถือว่าเป็นธงเป็นนายหมู่นะครับเป็นนายหมู่นะครับ หมู่สีแดงตรง นะครับ สั่งเลยครับ นี่ครับถ้าตรงนะครับถ้าตรงถือว่าเป็นการทำความเคารพนะครับทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดรอบเสาธง เราเปิดรอบเสาธงนะครับ ถ้าตามระเบียบพักท่าอะไรต่างๆนี่นะครับก็จะหย่อนเข่าขวา นะครับก็จะหย่อนเข่าขวาแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอาวุธนะครับก็จะขึ้นวันทยาวุธนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราจะเคารพในท่าตรงไม่ขึ้นวันทยาวุธนะครับไม่เหมือนเพราะว่าลักษณะก็ไม่ใช่อาวุธนะครับและก็ไม่ใช่ธงประจำกองลูกเสือชาวบ้าน นะครับถ้าธงประจำกองลูกเสือชาวบ้านเราสังเกตง่ายๆก็คือจะมีกลีอยู่ด้านบนสีเงินเงินเห็นไหมครับที่อยู่บนเวที นะครับมันสิมีกลีนะครับอยู่ข้างบน นะครับถ้าเป็นอาวุธก็จะเป็นไม้พองเป็นไม้งามที่ลูกเข้าใส่ไปเรียน นะครับแต่ตรงนี้เป็นธงประจำหมู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะยืนอยู่ในท่าตรงพอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ นายหมู่ รายงานทีละหมู่นะครับหมู่สีแดงรายงานก่อนว่าหมู่สีแดงตรงนะครับพอตรงเสร็จปุ๊บวิทยากรประจำฐานเพิ่นก็จะขึ้นวันทยาหัตถ์รับลูกหมู่ยืนอยู่ในท่าตรง บ่ต้องขึ้นวันทยาหัตถ์นะครับเพราะว่านายหมู่สั่งหมู่สีแดงตรงแม่นบ่ครับเป็นสั่งตรงเขาก็ต้องตรงซื่อๆหลังจากนั้นนะครับ หมู่สีแดงนะครับก้าวเท้าซ้ายออกไปข้างหน้า1ก้าวครับ ก้าวเฉพาะนายหมู่นะครับ ก้าวเท้าซ้ายออกไปข้างหน้า1ก้าวก้าวไปแล้วก็ชิดครับชิด ชิดปุ๊บ หมู่สีแดงพร้อมที่จะได้รับการทบทวนแล้วครับ บอกเลยครับ ทบทวนแล้วครับ พอพูดเสร็จปุ๊บ ก็กลับเข้าที่เหมือนเดิมชักเท้ากลับ นี่เรียบร้อยแล้ว นะครับถ้าเป็นอาวุธก็จะขึ้นท่าวันทยาวุธ นะครับแต่นี่เพิ่นว่าโมเมนอาวุธกับโมเมนนะครับเป็นแค่ธงประจำหมู่สีนะครับอ้าวทีนี้ หมู่ที่สองบาทเนี่ยหมู่สีเหลืองคัน919เต็มๆก็ไปส้นผู้ทั้งหน้าพอดีได้บาทเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องก้าวออก นะครับออกทางด้านข้างนะครับอ้าวสั่งหมู่สีเหลืองต้น บาทนี้เขาก็ก้าวออกมาทางข้างครับก้าวออกมาทางข้าง เฉียงเฉียงออกไปหน่อยนึง เขากับหมู่สีเหลืองพร้อมที่จะรับการทบทวนแล้วครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมนี่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นท่านวิทยากรประจำฐานเพิ่นก็สิบอกว่า กองแยกกองหยังก็แล้วแต่เพิ่นสิสั่งเขาก็เฮ็ดตามเพิ่นไปนะครับหลังจากนั้นก็มีเวลาเรียนอยู่ประมาณ8นาทีถึง10นาที ผมก็จะเป่าสัญญาณนกหวีด นะครับ อันนี้คือเรียนอีหยังอยู่ก็แล้วแต่เพิ่นสิลาฐานก็เขาก็มาเข้าแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ พอมาเข้าเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บตอนเข้ารายงานฐานก้าวไปข้างหน้า1ก้าวหรือก้าวข้าง1ก้าวแต่ตอนที่เรียนเสร็จตอนลาไม่ต้องก้าวให้อยู่กับที่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเขาก็มาเข้าหมู่สีแดงตรง อ้าวบ่ต้องก้าวด้วยครับบาดนี้หมู่สีแดงขอขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหมู่สีแดง ต่อไปหมู่สีเหลือง หมู่สีเหลืองตรง หมู่สีเหลืองขอขอบคุณครับ เรียบร้อยบาดนี้ผมก็สิเป่าได้บาดว่าหันเป่าเทื่อเดียวแม่นบ่ครับ ตอนล่าฐานบาดนี้ผมสิเป่าสองเทื่อนั่นหมายความว่านายหมู่นะครับนายหมู่แต่ละหมู่ของเจ้าของนี่ สั่งขวาหัน สีแดงกับสีเหลืองสั่งพร้อมกันเลยครับ ขวาหัน นี่หน้าเดินเขาก็ย่างเลยนะครับ เพราะว่าตอนสิ้นเสียงสองนกหวีดสุดท้ายนี่ก็คือเป็นอำนาจของนายหมู่แล้วสั่งโหลดครับมันเข้ากับย่างดุยดุยดุยไปฐานต่อไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยขอเสียงตบมือให้กับหมู่สาธิตครับนะครับ ขอบคุณมากครับท่านวิทยากรครับกลับเข้าที่เหมือนเดิมครับกลับเข้าที่เหมือนเดิม ต่อไปครับท่านวิทยากรประจำหมู่สีนะครับ จะได้นำนะครับ จะได้นำพี่น้องลูกเสือชาวบ้านเรานะครับ เข้าประจำฐานนะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับ ฐานที่หนึ่งท่านคุณครูประพันธ์ดาบุตรครับนี่ฐานที่หนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยสีแดงกับสีเหลืองนะครับ ไปตั้งเพิ่นอยู่หม่องตรงป้ายเพิ่นเด้อครับฐานที่สองครับฐานที่สองฐานที่สองสีชมพูกับสีเขียวนะครับ ผู้ที่จะรับผิดชอบก็คือท่านคุณครูวิลาวันกับท่านคุณครูสำราญเพิ่นสินำไปเด้อครับเด้อย่างน้ำกลนเพิ่นต้อยต้อยต้อยไปเลยนะครับ ต่อไปฐานที่สามนะครับ ฐานที่สามท่านคุณครูสวัสดิ์นะครับ และก็ท่านคุณครูไผนอมารับ ท่านดรอัชราใครมารับลูกเสือโอ้ยคือยางดุยดุยไปเลยมารับหนึ่งท่านครับมารับหนึ่งท่านมาพาพี่น้องเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ค่อยปล่อยพร้อมกันนะครับครับท่านผู้อำนวยการสุรินทร์นะครับแล้วก็ฐานที่สี่นะครับ อยู่ตรงหน้านะครับขอหนึ่งท่านมารับพี่น้องลูกเสือด้วยครับเพิ่นสิได้หัวมองจุดไป เป็นฐานร้องเพลงนะครับ เสือสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับกองลุกหมู่สีเหลืองกับหมู่สีแดงเชิญครับ ไปก่อนเลยครับนำเพิ่นไปครับ จุดที่สามอยู่คุณครับ ครับต่อไปครับ หมู่สีชมพูและหมู่สีเขียวเชิญครับคุณครูสำราญพาไปเลยครับ ต่อไปครับ สีส้มและสีฟ้านะครับ ออกข้างนั้นนี่เลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเอาไป แหน่มันสิไปมั่วกันเด้อไปคนละทางเด้อท่านผอ.สุรินทร์แยกกันไปนะครับนั่นเห็นบ่มันอังกันล่ะ ว่าเหรอตัว ครับม่วนม่วนไปเลยครับอ้าวรอฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ รถ10 กว่าเพิ่นเอาไปแล้วเนาะ นายหมู่จะอยู่ขวามือสุดนะครับนายหมู่จะอยู่ขวามือสุดนะครับ <laughs> หลงหมู่กันแล้วนี่ไปอยู่หมู่สีเหลือง <laughs> ว่าไปหยังครับ <laughs> รอฟังสัญเสียงนกหวีดนะครับ เริ่มเรียนตามฐานได้เลยครับ ฐานละ8 ถึง 10 นาทีนะครับเชิญครับ โอ้ ครับผมโดนกดแล้วก็เป็นยังครับขอบคุณมากเดี๋ยวหนาที่เรียกไฟมันเจียงดีก่อนอาจจะไปอำเภออื่นมันเจียงซองเพื่อ